ชื่อเพื่อนนั่นมันอะไรกัน เราต้องพนมมือไหมทุกคน หาตั้งชื่อมากเลยนะเพื่อน <laughs> ตอนนี้ทั้งร้อนวิชาทั้งร้อน skin นะครับ ก็อยากจูอะครับ เครื่องกลางไปเลยละกันนะ อ๋อผมลืมบอกไปเลยนะครับ วันนี้เรามากับโคนี่นะครับ เป็น skin ของนักกีตะวิทยานั่นเอง โอ้มาตอนแรกก็เจอป้าแมวเลยเหรอครับสวัสดีครับป้าแมว ป้าป้าแมวเป็นอะไรอ่ะ แมวมันเดินว่าวอะครับ มาครับป้าเอาเราไหม มาสิครับป้าคนยังร้อนอยู่นะครับ ร้อนวิชามากเลยนะแก
หน่อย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 มาว่าแมวป้ายังงั้นเหรอนางเด็กเวรนี้ ฉันจะไปหาเก็บ skill ก่อนแกอยู่ตรงนี้นะ อย่าไปไหน เดี๋ยวฉันจะตามแกมา
โธ่ป้า คนอุตส่าห์อยากจุ๊บโอเคครับ กลับมาปั่นดีกว่านะฮะ อืม เหมือนเขาไปตีเพื่อนเรานะครับ น้องสวดนะฮะ <laughs> น้องสวดโดนไปแล้ว ช่วยด้วยครับ น้องสวดโดน เออ ฮันอีกตัวหนึ่งนี่ตัวอะไรนะ ผมไม่ได้สังเกตนะเมื่อกี้นี้ เหมือนเขาตีนักบวชหญิงไปนะครับ เออป้าแมวอยู่ตรงนี้ กำลังด้อมด้อมมองๆอยู่ มีแพทริเซียอยู่ตรงนี้หวัสดีครับน้องสวด น้องสวดมาทางนี้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เราจะล่อรอยเท้าให้นะ ผมจะจุกเองมาทางนี้มาทางนี้ ซ่อนรอยเท้าเอาไว้ แบบนั้นละหวัสดีครับป้าแมว เราเจอกันอีกแล้วนะ <laughs> ไม่นะ เฮ้ย ผม ผมปล่อยแมลงไม่ทัน อ่า โดนไปแถหนึ่งเลย ป้าแกมันจองหองนัก เจ็บใจชะมัดญาติเลย มาสิ ไอ้ป้า ตามผมมา มันปล่อย ปล่อยมาอีกแล้ว อือหือ หลบแบบดิจิตอลเลยครับนั้นๆนะ หลบได้ด้วยอ่ะ ป้า ตามหนูมาสิคะ <laughs> ผมรู้สึกได้ถึงแรงอาฆาตของป้านะครับ ในเวลาเราใช้ผึ้งน้อยแล้วนะครับ ฉันเลือกนายนะผึ้งน้อย อื้อหือ ป้าโดนไม้หน้าสามฟาดเข้าหน้าให้ ตัวทองเพื่อนเกือบโดน เพื่อนเกือบโดนเลยช็อก เกือบไปแล้วนะเพื่อนนะ เอ้ยนี่มันพี่ก้านทูบ พี่ก้านทูบกับป้าแมวกำลังจะรวมพลังกันแล้วฮะทุกคน เราจะหนีไปดีกว่านะครับ เหมือนน้องหมอโดนไปนะครับผม โดนไปสองแผล ติดๆเลยละ น่าสงสารเขานะ หาเครื่องปั่นก่อนนะ เครื่องนี้ทำเลโอเคนะ จับจองเลยแล้วกัน
หัวใจโคนี่สลายฮะมุง หัวใจโคนี่แตกสลายออกเป็นละล้านชิ้นเลย เพราะว่าป้าแมวแกตามผู้ชายไปแล้วล่ะฮะ ทิ้งโคนี่โดดเดี่ยวเดียวดาย
โอ้ยป้าแมวมาแถวนี้ด้วย โอ้อะไรวะป้า ป้าแบบตามเราอยู่ดีเจอผู้ชายแล้วตามผู้ชายไปเลยนะครับ ป้าบอกของมันต้องโดนนะครับ เดี๋ยวเราจะเป็นผู้เล่นที่ดีก่อนนะครับรีบๆปั่นก่อนเครื่องไม่เดินเลยนะฮะเครื่องเนี่ย รู้สึกเวลาผ่านไปนานเหลือเกิน เออนักบวชหญิงโดนนั่งไปแล้วล่ะฮะตอนนี้ เออ รีบๆครับรีบๆคือปั่นตั้งนานนะเครื่องไม่เสร็จเลยเครื่องไม่เดินเลยขอบคุณครับนี่มันผู้ชายของป้าแมวนี่นะถ้าเราอยู่ใกล้ป้าแมวต้องอาฆาตแค้นเราแน่เลย ตอนนี้เพื่อนตายไปหนึ่งคนแล้วนะครับคือนักบวชหญิงนะฮะ น่าสงสารเขานะครับ อาร์ ไอ พี ด้วย ว้าว เหลือสองเครื่องแล้วครับตอนนี้นะ เออเราหาซื้อของก่อนดีกว่านะรู้สึกว่ายังไม่ได้ซื้ออะไรเลยรู้สึกเงินเริ่มเฟ้อนิดนึงนะฮะ อืมเหลือเครื่องนึงแล้ว เย้ เดี๋ยวเราซื้อของแป๊บหนึ่งนะครับ อืมสั่งอะไรดีนะ ขอเป็นน้ำยาวิ่งเร็วแล้วกันนะครับสักหนึ่งขวดนะแล้วก็ยูโฟเรียสักสองขวดอืมกำลังดี เครื่องนี้น่าจับจองนะเนี่ย น่าจะเป็นเครื่องเดียวนะครับที่ปั่นอยู่ก็คือเครื่องเรานั่นเองนะฮะ ทางนั้นกำลังช่วยกันอยู่ป้าแมวกับพี่ก้านทูบอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับเราได้รับหน้าที่อันทรงเกียรตินะครับเราจะทำหน้าที่นี้ให้เต็มที่นะเพื่อนนะต้องรีบเร่งมือแล้วนะครับมีเพื่อนนั่งอยู่คนหนึ่งนะ โอ้พี่ก้านทูบกำลังจะเปลี่ยนเป้าหมายเหรออืมเล็งมาทางเราซะด้วยหลบสิครับไม่โดนฮะไม่โดน พี่ก้านทูบได้ทำลายสายใยของเราและลูก้าทิ้งแล้ว เสียใจที่สุดเลย มูแง เอ้ยนั่นมันทั้งสวดนี่นะสวัสดีครับทั้งสวด สนใจบริการนวดหลังไหม ฮัลโหลมองหลังหน่อยสิ อืมเหมือนเขาจะมาซื้อของนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปปั่นต่อดีกว่านะครับ อืม แล้วน้องสวดมาปั่นช่วยกันหน่อยนะ โอเคครับตอนนี้ สถานการณ์ตึงเครียดมากเลยนะครับฝั่งนี้ เร็วครับเราต้องรีบแล้วผู้ชายของป้าแมว ผู้ชายของป้าแมวมาแถวนี้ด้วย ต้องรีบช่วยกันนะ ใช่แบบนั้นแหละเดี๋ยวนี้มีดอลฟินขายแล้วเหรอผมไม่ได้สังเกตนะครับผมยังไม่เคยซื้อเลย นี่น้องสวดเธอควรทำตามกฎหมายนะเขาบอกว่าเมาไม่ปั่นนะ
มีที่ไหนกันล่ะ เขามีแต่เมาไม่ขับปะโถเอ้ย ไปดีกว่าอยู่กับคนบ้าแล้วพูดไม่รู้เรื่อง
เสียงเพื่อนเมื่อกี้นี่มันอะไรกันมันช่างน่าหดหู่เหลือเกินอีกนิดเดียวนะผู้ชายของป้าแมว เราจะทำสำเร็จแล้วนั่นมันบ้าสุดๆไปเลยล่ะฮะ ผมขอโทษ ทำเครื่องแตกเฉยเฮ้ยรีบๆอืมเพื่อนไม่ได้เอาลุกมาด้วย โอ เอ็ม จี แต่ว่าเราต้องเป็น Family นะเราจะกลับมาช่วยเธอน้องหมอ น้องหมอโดนนั่งไปเพิ่งนั่งเฟสแรกด้วยนะครับ อู้ตรงนี้มีการฮินกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราช่วยนะ
โอ้พวกพวกเธอใช่สิก็เรามันไม่สำคัญนี่นะ ไปดีกว่า ซื้อของดีกว่านะ <laughs> เดี๋ยวผมจะซื้อน้ำหอมอีกสักอันหนึ่งดีกว่านะ ถ้าเพื่อนเดินมาจะได้หยิบได้นะครับหรือไม่ก็เราเดินมาทางนี้ก็น่าจะหยิบไปใช้นะครับเพราะว่า น่าจะได้ใช้แหละนะ การช่วยเพื่อนครั้งนี้มันแลกด้วยชีวิตเลยละทุกคน โอ้อู้ป้าแมวแกวาร์ปมาแอบก่อนครับเนียนนะครับเนียน เนียนแบบมองจากด่านโรงงานก็เห็นนะครับนอนๆ <laughs> อ่ะภารกิจสุดท้ายนี่ฉีดน้ำหอมแมวแมวมาช่วยด้วย โอ้ไม่นะโอ้โดนผมโดนผมไปหนึ่งทีนะครับ โอ้โชคดีไป เกือบนะเกือบโดนสองครั้งพี่การทูบประมาณสมทบทุนด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย เกือบไปแล้ว โอ้ อ่ะเปลี่ยนเอาแล้วกันนะครับเปลี่ยนเอาสองอัน ซื้อของหน่อยดีกว่านะแก๊ป อืม ซื้ออะไรดีนะ อะไรเข็มฉีดยาดีกว่า เราต้องได้ใช้น้ำหอมอีกนะครับรู้สึกว่าแมวป้ามันนานเกินนะครับน้ำหอมหมดก่อนเลยสวัสดีครับผู้ชายของป้าแมวคุณหมอโดนจับอีกแล้วอ่ะ ไม่นะ คุณหมอเธอต้องรอดนะพวกเราจะช่วยพวกนายเอง โอ้ เดี๋ยวเราต้องรีบฮินก่อนนะครับตอนนี้ตาแดงยังเหลืออยู่ถ้าเราตีครั้งนึงเราก็เองแมงไปแล้วนะฮะ เราจะใช้น้ำหอมไม่ได้อีก ขอภาวนาเถอะนะเข็มนี้ต้องเต็มนะครับ ต้องเต็มสูบนะครับเต็มไหมโอเคครับเต็มปกติมันจะไม่เต็มนะเนี่ย เฮ้ยนักทิเก็ต ไม่นะ พี่การทูบทำลายผู้ชายของป้าแมวไปแล้ว โอ้ สวยละ เออปลาลิงปลาลิงขึ้น อู้เดี๋ยวนะพี่การทูบเดินมาแถวนี้ เราต้องไปช่วย เขาอยู่ที่ห้องใต้ดินเหรอเนี่ย เราสินะ เราจะไปฉุด <laughs> เราไปจะไปฉุดผู้ชายของป้าแมวนะครับ ป้าแมวแกเฝ้าผู้ชายแกอยู่นะครับ อืม ดีละ เจ๋ง แบบนั้นละป้าอย่าเพิ่งกลับมานะ เราจะลงไปเจ็ดหกห้าเดี๋ยวผมจะเอาแมลงปิดทางไว้นะครับกันเขาวาร์ปมาไม่ก็มาจากข้างบนนะโคนี่จังจะมาฉุดผู้ชายของป้าแมวละครับทุกคน <laughs> โอเคเมื่อกี้นี่เหมือนเขาจะวาร์ปวาร์ปมานะแต่วาร์ปไม่ทันนะครับ เออเราจะไปกันไหม เราหิวกันก่อนเนาะ ได้เลย ไม่กลัวเขามาทางนี้หน่อยเหรอเพื่อน ต้องรีบนะครับต้องรีบนะ มีคนโดนจับอีกแล้วนะครับเป็นนักโทษนะครับ สายใยของเรากับนักโทษมันยังมีเยอะแยะอยู่ เราต้องช่วยเขาให้ได้เลย ป่ะทุกคน นี่ตามมา มันเหมือนว่าจะมีพลังงานบางอย่างอยู่แถวนี้นะทุกคนระวังตัวด้วย หัวใจมันขึ้นนะทุกคนมันอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะซื้อของแป๊บหนึ่งเนี่ยโอ้ยอยู่ข้างหลังนี่เองพี่การทูบอยู่ข้างหลังนะครับ สวัสดีครับพี่การทูบอืมเกือบโดนนะครับ เกือบโดน มีแมวด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย <laughs> แมวอยากมีบทบาทเนี่ยครับ <laughs> เกือบโดนเราด้วยนะเมื่อกี้ โถเว้ย เราจะช่วยเพื่อนได้ไหมเนี่ย เหมือนว่าเลือดเพื่อนจะแบบไหลเป็นน้ำแล้วนะครับตอนนี้ เร็ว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  เร่เร่ช่วยกันหน่อย อือหือ เพื่อนโดนไปแล้ว แต่ผมรับรู้ได้ถึงความน่าสั่นเมื่อกี้นี้ โอ้ โล่งอก ไปเร็ว เดี๋ยวเราเป็นโล่มนุษย์ให้เองนะ ทำไมฮันมันโดนแมลงเรามันไม่ดืดอะหรือว่าเราต้องปล่อยก่อนวะ สวยละ แพทริเซีย แพทริเซียเธอคือ เธอคือเทพเจ้า ถ้าไม่มีเธอเมื่อกี้นี้ ลูก้าได้ไปพบพระเจ้าแน่เลย เย้ชนะนะครับ วู้ฮู้ โอเคครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม ที่สำคัญก็คือฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เพื่อลงจะได้ดูก่อนใครเลยนะ ส่วนวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบายครับผม